สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่เทศกาลกินเจถนนเยาวราชนะคะ เทศกาลนี้ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 23 ตุลาคม พศ 2566 ค่ะ วันนี้ที่ริศมานะคะ เป็นวันล้างท้อง เดี๋ยวริศจะพาไปที่ตลาดเล่งบ๊วยเอี๊ยะนะคะ ไปดูวัตถุดิบในการทำอาหารเจกันค่ะ ตรงนี้ที่ริศยืนอยู่ก็คือถนนเยาวพานิชนะคะ ฝั่งตรงข้ามเป็นถนนแปลงนามค่ะเพื่อนๆ แยกแปลงนามนะคะ แล้วก็ถนนเยาวพานิชเนี่ยหันทางนี้เป็นห้างทองหัวเส้งเฮงค่ะ ถนนเยาวพานิชมีอะไร ถ้าหากเพื่อนๆตรงเข้าไปนะคะ เลี้ยวซ้ายนิดนึง ตรงเข้าไปแล้วเลี้ยวซ้ายซอยแรกจะเป็นถนนผ้าสาย เราจะไปร้านข้าวแกงนะคะ ข้าวแกง 20 บาทที่ถูกที่สุดในเยาวราชนะคะ คือกับข้าว2อย่าง 20 และช่วงเจเนี่ยข้าวแกงป้าอุดมเนี่ยนะคะ ก็ขาย2อย่าง 20 เหมือนกัน สามารถเข้าไปทานได้นะคะ ขายถึงประมาณบ่ายๆตั้งแต่เช้านะคะ เดี๋ยวเราเดินไปตรงไปนะ วันนี้เรายังไม่เข้าไปในข้าวแกงนะคะ เดี๋ยวลิจะมีคลิปพาเข้าไป เผื่อท่านไหนนะคะ อยากทานข้าวแกง ถ้าไม่ช่วงเจนี้ก็เป็นข้าวแกงแบบมีเนื้อสัตว์ด้วยนะคะ สามารถเข้าไปทานได้
ทานได้เลยค่ะก๋วยจั๊บข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบค่ะทานได้เลยค่ะ
ช่วงเจเพื่อนๆมีงานที่ไหนแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ในคลิปไหนก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตรงวงเวียนโอเดียนหลังวัดไตรมิตรนะคะ หรือว่าแถวหน้ามูลนิธิเทียนฟ้า โรงพยาบาลเทียนฟ้าจะมีงานนะคะ จัดงานเทศกาลเจ ก็น่าจะเป็นช่วงเย็นๆค่ะ ท่านไหนมาเที่ยวได้นะคะ มาหาของเจรับประทานกันได้ค่ะ รายละเอียดของคลิปนะคะ วันเวลาที่ริถ่ายทำแล้วก็ป้ายรถเมล์นะคะ การมาต่างๆเนี่ย ก็จะอยู่ตรงคอมเมนต์บนสุดนะคะริจะปักหมุดเอาไว้ ถึงแล้วนะคะ เป็นฝั่งตรงข้ามเป็นเยาวราช 6 หรือว่าตลาดเล่งบ๊วยเอี๊ยะค่ะ ร้านนี้เป็นร้านเจดานะคะ กั้งดองปูดองเยาวราช
เธออยากกินไหมล่ะ
วันนี้เราจะดูวัตถุดิบในการทำอาหารเจใช่ไหมคะ ต้องข้ามฝั่งค่ะ ตลาดเล่งบ๊วยเอี๊ยะอยู่ตรงนี้ค่ะ ศาลเจ้ากวนอูนะคะ ศาลเจ้าพ่อม้า หรือว่าตลาดเก่า ตลาดเก่าจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ เพื่อนๆ เนี่ย มีป้ายตลาดเก่านะคะ โอ้โห ตลาดเล่งบ๊วยเอี๊ยะมองจากตรงนี้แล้วแน่นเชียว ลิจะไหวไหมเนี่ย คนแน่นมากเลยค่ะ เยาวราช 6 นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินตรงไปสุดเนี่ยก็จะไปถึง MRT วัดมังกรนะคะเพื่อนๆ ถนนเจริญกรุงค่ะ โอ้ แน่นมากเลย ระวังกระเป๋าระวังของมีค่านะคะ หอมกลิ่นพวกสมุนไพรอะไรต่างๆมากๆเลย สมุนไพรที่เขาเรียกอะไรวัตถุดิบในการทำอาหารจีนนะคะ เครื่องปรุงอะ เครื่องเทศ
เป็นครั้งแรก
บางครั้งนะคะ เรามาเยาวราชเนี่ย เรามาซอยเนี้ย เราเดินเข้าไปถึงครึ่งซอยแล้วเราก็ไม่รู้จะกลับหรือจะเข้าจะออกยังไงดีนะคะ เหมือนแบบกลับไม่ได้ไปไม่ถึงอะค่ะ เพราะฉะนั้นฝึกร่างกายให้แข็งแรงนะคะ ก่อนจะเข้าซอยนี้นะคะ
เขาขายกัน25ราคา24
นี่ค่ะ พวกฟองเต้าหู้นะคะ กระเพาะปลาฟองเต้าหู้ กะน้าฉ่ายค่ะ เกียมฉ่ายนะคะ พวกเส้นนะคะเพื่อนๆ อันนี้มีพวกขาเห็ดนะคะ จึงจิ๊บไข่ค่ะ เป็นกระปุก เจ๊แดงค่ะ เจ๊แดงก็ขายเจนะคะตอนนี้ ร้านเจ๊แดงเนี่ยขายดีทุกเทศกาลค่ะเพื่อนๆมีน้ำพริกนะคะ นี่นะคิวเขาจะยาวอย่างนี้เลยนี่ของร้านเจ๊แดงนะ อันนี้เป็นชาค่ะเพื่อนๆ กำหลงนะคะ เจหมดแล้วนะคะร้านนี้ร้านเป็ดร้านหมูตอนนี้ก็ขายเจหมดแล้วค่ะ วันนี้ที่ริศมาเนี่ยคือวันที่ 13 นะคะตุลาคมพ.ศ. 2566 ค่ะเวลาประมาณ 11 โมงกว่าๆนะคะ ขนมเปี๊ยะ อันนี้ก็เพาะปลาก็เป็นเจค่ะเพื่อนๆ ทอดมันเจด้วย
อร่อยนะอร่อยนะทานของอร่อยกันไหมครับ
เจทั้งซอยค่ะ อันนี้ไม่เจค่ะเพื่อนๆมีกุ้งมีปลาอยู่นะคะ
มันนิ่มนะมันก็จะสีจะขาว
ผลไม้ค่ะ
300รับตังค์ด้วยขอโทษค่ะ
มองคนเพลินเลยค่ะเพื่อนๆ แน่นมากร้านนี้ปกติจะขายแบบเนื้อไก่อะไรพวกนี้นะคะ ก๋วยเตี๋ยว อันนี้เป็นเส้นหมี่ค่ะ ครูต๊อก
สังขยาปลาแห้งขนมถ้วย
ครูต๊อก สวัสดีค่ะครูวันนี้ครูเข้ามาในตลาดเลย
สวัสดีค่ะ จ้า
จะใกล้หมดหรือยังคะ
ใกล้แล้วค่ะเหลือนิดเดียวเองค่ะค่ะ
อย่างนิดเดียวนะคะไปค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
คุณครูขายขนมนะคะข้าวเหนียวหน้าต่างๆค่ะ
ค่ะ ข้าวเหนียวสังขยาปลาแห้งขนมถ้วย ขนมฟักทองจ้า
ครูต๊อปเนี่ยเข่าเขาจะไม่ดีค่ะเพื่อนๆ เมื่อก่อนก็จะเป็นครูนะคะ ครู สอนเด็กอนุบาลแล้วเด็กอนุบาลตัวเล็กเขาก็ต้องอุ้มนะคะ ต้องคุกเข่าต้องคอยอุ้มต้องคอยอะไร แล้วก็ เข่าเจ็บค่ะ ก็เลยทำงานไม่ถนัด ก็เลย ออกมานะคะ ออกมาแล้วก็คุณครูจบ คหกรรมมาค่ะทำขนมทำอะไรอร่อย ก็เลยทำขนมขายนะคะ ก็เลือกวิธีที่จะเอาเข็นแล้วก็เดินขายแบบนี้เพื่อที่จะ ได้แบบว่าเหมือนกับเราขายวิ่งหาคนนะคะเพื่อนๆถ้าจอดอยู่กับที่อาจจะขายเงียบขายไม่ได้นะคะ โหเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เราจะอยู่ในสถานการณ์กลับตัวก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงนะคะ มันจะติดอย่างเงี้ยหมดเลย อันนี้หน้าง่วนศูนย์นะคะพริกไทยตามือค่ะ หอมมากเลยร้านนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องเทศนะคะ เครื่องเทศแบบคุณภาพดีค่ะเพื่อนๆ หรือยังไปไม่ได้นะ แน่นไปหมดค่ะ เดี๋ยว อยู่ตรงนี้ก่อนพักหน่อยนะคะ ตรงนี้ยังเย็นๆบ้าง พวกเต้าหู้นะคะ ร้านนี้ได้เชลเชิญชิม ขายดีทุกอย่างเลย อันนี้เป็นพวกขนมปังปี๊บนะคะ เป็นคุกกี้แบบเป็นกล่องๆกับเป็นกระป๋องอะค่ะ เขาเรียกอะไรนะ กระป๋องสังกะสีอะเพื่อนๆ ต้มกะหล่ำปีเต้าหู้มีนะคะพะโล้ราคาก็อยู่ที่60 บาทนะคะถุงหนึ่ง หมี่กึ่งพะโล้ ราคาอาหารก็อยู่ที่60 บาท 70 บาทนะคะ เจ๊เตียงค่ะ เจ๊หัวนะคะที่ขายกันนะฉายที่ริทไปรีวิวแกบ่อยๆแกขายอาหารเจนะคะอยู่ที่ตลาดจันทร์สะพาน2ค่ะเพื่อนๆ
สุขภาพแข็งแรง ขอบคุณค่ะ
ก็ท่านไหนที่อยู่ใกล้ๆนะคะแถวถนนจันทร์แวะไปอุดหนุนกันได้นะคะ
ใจเพื่อส่งเสริม
หรือว่าจะ สั่งทาง Delivery ก็ได้ค่ะเพื่อนๆเจ๊หัว
ร่วมได้
สะพาน2ค่ะชื่อร้านแกนะคะ
ขอให้ทุกท่านสุขภาพ ข็งแรง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ร่วมแบ่งปันน้ำใจเพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการทางสายตา เท่าไหร่ก็ร่วมได้ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวย
นะคะเป็ดไก่ก็เริ่มหมดแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้ล้างท้องกันแล้วค่ะเริ่มเป็นเจหมดแล้วนะคะ อันนี้ลิ้มซุนหลีค่ะเพื่อนๆมีหมี่กึ่งนะคะแป้งสาลีชนิดล้างกิโลละ240อันนี้เป็นนมแอลมอนด์นะคะทางเข้าศาลเจ้าเล่งบ๊วยเอี๊ยะค่ะถ้าเราเจอน้ำสมุนไพรพวกนี้นะคะแสดงว่าเราอยู่ใกล้กับศาลเจ้าแล้วนะ ก็จะมีเป็นน้ำชงน้ำสมุนไพรพวกนี้นะคะน้ำเฉาก๊วยน้ำใบบัวบกน้ำมะตูมอะไรพวกนี้ค่ะ ราคาก็30 บาท35 บาทต่อแก้วนะคะ ใครชอบทานน้ำสมุนไพรก็มาได้นะคะตรงนี้หน้าศาลเจ้าค่ะศาลเจ้าอยู่ตรงนี้ ศาลเจ้าเล่งบ๊วยเอี๊ยะนะคะถ้าเดินแล้วไม่ไหวจริงๆก็แนะนำเลี้ยวขวาเข้าไปค่ะเพื่อนๆเลี้ยวขวาเข้าไปพักนะคะด้านในศาลเจ้ามีห้องน้ำนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาจะเป็นซอยตรงๆเนี่ยหากเพื่อนๆไม่มีที่หลบเลยเนี่ยบางคนไม่ไหวเหมือนกันนะคะหรือว่าจะเข้าไปในซูเปอร์อะไรพวกนี้ก็ได้นะคะซื้อของซื้อน้ำเขาทานแล้วก็พักเอาแอร์เย็นๆสักครู่นะคะ จากตรงศาลเจ้าเนี่ยจะทะลุออกไปถนนเจริญกรุงตรง MRT ก็ประมาณ100 เมตรเท่านั้นค่ะแต่ว่าจะกระตุกกระติกอยู่อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เฉินติ่มซำค่ะ บางท่านชวนถอยตอนนี้นะคะถอยไม่ได้ค่ะถอยไกลกว่านะคะ ถ้ามาถึงตรงประมาณเฉินติ่มซำเนี่ยจะเริ่มติดหนักเพื่อนๆอย่าถอยนะเพราะว่าอีกนิดเดียวจะออกแล้วนะ <laughs> เตือนไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆเผื่อถอยออกไปจะไปติดอีกยาวเลย บ๊ะจ่างค่ะ อังถอก๊วยนะคะกุยช่ายสีชมพู หอม
หาก้านเห็ด เอาก้านเห็ดเลยมันอยู่
ตรงนี้จะติดมากค่ะ
มาถ่ายตรงนี้เหรอจ๊ะ เห็นอยู่เห็นบ่อย
สวัสดีค่ะเจ๊อีกนิดเดียวจะออกแล้วค่ะ <laughs> อีกนิดเดียวค่ะสู้ๆแม่อีกนิดเดียวอีก50 เมตร
สู้ สู้ตั้งแต่เช้าแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะใช่สวัสดีค่ะ จะออกแล้วจะออกแล้วอีกหน่อยเดียวค่ะ <laughs> ไหลจริงๆเลยตรงเนี้ย
ไหลมือจะไม่ไปแล้วเลยจะหิ้วไม่ไหว
ระวังกระเป๋านะคะ
เออ
ร้านนี้ทรงเต๋อนะคะ หัวติดหนักเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ไหวก็เข้าทรงเต๋อไปเลยนะคะเพื่อนๆติดหนักอีกไม่ถึง20 เมตรแล้วเนี่ย หลุดตรงนี้ไปได้ก็ออกแล้วนะคะ โอ้เพื่อนๆอันนี้ด้านซ้ายนะคะก็เป็นวัตถุดิบในการทำอาหารเจทั้งนั้นนะคะแล้วก็มี ต้นอะไรเอ่ย ออกแล้ว ออกแล้วค่ะ อันนี้ขนาดฟิตนะคะเดินทุกวัน <laughs> ออกกำลังกายทุกวัน อันนี้ค่ะวัดมังกรนะคะ MRT สถานีรถไฟใต้ดินแล้วก็ตรงนี้เป็นปากทางเข้าถนนเจริญกรุง 16 ค่ะอีกทางหนึ่งนะคะ เลี้ยวขวามาก่อนค่ะ เหงื่อแตกซีก MRT วัดมังกรนะคะ ถนนเจริญกรุงตรงออกไปก็จะไป ทะลุออกไปเป็นถนนพระพาชัยนะคะไปมูลนิธิปอเต็กตึงได้นะคะ เลี้ยวขวาไปก็จะไปแยกแปลงนามค่ะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เราไปคลิปกันตรงนี้นะคะเทศกาลกินเจนะคะช่วงเทศกาลกินเจถนนเยาวราช ตรงซอยตลาดเล่งบ๊วยเอี๊ยะนะคะติดมาก <laughs> ติดจนแบบโอ้โหสุดๆเลยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ วันจริงนะคะวันเจนี่ไม่รู้จะว่ายังไงเลยค่ะปิดคลิปตรงนี้ค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะมาที่นี่ก็ใจเย็นๆนะคะเพื่อนๆนะเพราะว่าอากาศก็ร้อนคนก็เยอะนะคะใจเย็นๆทำใจร่มๆนะคะเทศกาลกินเจปีหนึ่งก็มีครั้งเดียวนะคะ